นี่เป็นวิธีวิเคราะห์ต้นทุนที่ง่ายสำหรับคุณและก่อนการซื้อเราต้องวิเคราะห์ดูเนาะว่าเราจะโดนฟันราคาไหมซื้อสมเหตุสมผลหรือเปล่าเรา present ใครฟังมันดูน่าเชื่อถือไหมมีสี่ขั้นตอนแค่นั้นไม่ได้ยากเลยตอนที่คุณจะซื้อของถ้าอยากดูต้นทุนของมันคุณก็ต้องรู้สูตรผลิตของตัวสินค้าตัวนั้นรู้วัตถุดิบ raw mat ที่มันประกอบเป็นตัวสินค้าตัวนั้นคุณถึงจะเห็นโครงสร้างของต้นทุนเนาะอย่าพึ่งอย่าพึ่งทำหน้างงเดี๋ยวครูจะบอกวิธีที่มันง่ายกว่านั้นอีกอ่ะเบื้องต้นที่ครูบอกแบบเนี้ยยกตัวอย่างสินค้าหนึ่งตัวสมมติครูซื้อบันไดทางขึ้นขึ้นโรงงานที่มันมีแผ่นเหล็กมีเหล็กตัว ซี ที่มันเป็นราวจับเพื่อจะเดินขึ้นไปเนี่ยเราจะซื้อสินค้าตัวนี้เราก็ต้องแตกวัตถุดิบของตัวสินค้านี้ออกมาเป็นชิ้นๆเหมือนที่เขาเรียกว่าถอด บี โอ คิว ถ้าเป็นบางที่ก็จะเป็นสูตรการผลิตเนี่ยอันนั้นน่ะคือถอดวัตถุดิบออกมาให้เห็นว่าไอ้สินค้าตัวเนี้ยมีส่วนประกอบอะไรที่มันประกอบขึ้นมาแล้วให้มาเป็นสินค้าตัวนี้ได้อย่างเมื่อกี้บันไดเหล็กใช่ปะมันก็มีหลายส่วนที่จะประกอบกันขึ้นเป็นบันไดเหล็กอาจจะมีเหล็กแผ่นเหล็กฉากเหล็กข้ออ้อยเหล็กอะไรอ่ะยกตัวอย่างมันมีพวกนั้นมีอยู่ประมาณสิบชิ้นสิบวัสดุที่ต้องใช้ประกอบให้เป็นบันไดขึ้นมาเพื่อให้เราปีนขึ้นไปได้อ่ะมีสิบชิ้นสมมติมีสิบชิ้นมีเหล็กแผ่นมีเหล็กกองมีเหล็กเส้นอ่ะอะไรก็ว่าไปอ่ะตั้งขึ้นมาพอแตก บี โอ คิว แบบนั้นออกมาได้แล้วหนึ่งคือการแตก บี โอ คิว เนาะสองเราต้องถอดปริมาณออกมาด้วยว่าปริมาณที่ใช้ในบันไดนั้นเท่าไหร่สมมุติเราซื้อสิบ สิบบันไดซื้อไปใช้สิบบันไดสิบ สิบอันอย่างเงี้ยเราก็ต้องแตก บี โอ คิว มาแค่หนึ่งอันก่อนบันไดหนึ่งอันน่ะมันมีปริมาณมีชิ้นส่วนอะไรที่ใช้เท่าไหร่ให้เห็นหนึ่งอันก่อนเราก็จะเห็นโครงสร้างต้นทุนเราค่อยเอาต้นทุนของหนึ่งอันไปคูณสิบก็จะเห็นต้นทุนละอ่ะเราถอดมาเฮ้ยมันมีเหล็กแผ่นทั้งบันไดเนี่ยสูงประมาณสามเมตรครูยกตัวอย่างนะโอ้ต้องใช้เหล็กแผ่นสิบสามอันว่ะใช้เหล็กกล่องสามสิบกล่องอะไรก็ว่าไปเนี่ยถอดปริมาณออกมาให้เห็นคือถอด บี โอ คิว มาแล้วใช่ป่ะเบื้องต้นถอด บี โอ คิว ว่าเห็นชิ้นส่วนการผลิตของมันหนึ่ง สอง สาม สี่ออกมาเป็นอะไรแล้วก็ต้องถอดปริมาณออกมาให้เห็นว่าเอ้ยไอเหล็กแผ่นนะใช้กี่แผ่นวะเหล็กกล่องใช้กี่อันวะเหล็กเส้นใช้กี่อันวะแต่ออกมาให้เห็นแล้วพออันที่สามก็ไปหาราคาของแต่ละวัตถุดิบแต่ละ material นั้นนะแต่ละวัสดุนั้นนะราคามันเท่าไหร่แล้วเอาราคาไปหยอดหาราคาจากไหนก็หาราคาจากซัพพลายเออร์ที่เขาขายนี่แหละค่ะหาจาก อินเทอร์เน็ตหาจากเครือข่ายที่เรามีเฮ้ยถามซิราคาเหล็กแผ่นตอนนี้เท่าไรเหล็กเส้นเท่าไรเหล็กกล่องเท่าไรเอามาใส่ค่ะพอเอามาใส่ อันที่สี่ให้คุณเอาจำนวน
คูณด้วยราคา
ก็จะเห็นต้นทุนของวัสดุตัวนั้นตามครูทันเนาะ ก็คืออันที่หนึ่งให้คุณถอด บี โอ คิว ถอดสูตรการผลิตออกมาว่ามันมีอะไรเป็นส่วนผสมของสินค้าตัวนั้นบ้างอ่ะเมื่อกี้ครูบอกว่าบันไดใช่ปะก็ถอด บี โอ คิว ถ้าบันไดเขาเรียกว่าเป็น บี โอ คิว เนาะ Bill of Quantity ถอด บี โอ คิว ออกมา บี โอ คิว คือส่วนประกอบของตัวสินค้านั้นที่ผลิตเป็นเป็นบันไดขึ้นมามันจะมีส่วนประกอบ ถอด บี โอ คิว ออกมาอ่ะมีกี่วัสดุที่ใช้อ่ะสมมติมีสิบวัสดุที่ใช้ถอดมาเสร็จอันที่สองเมื่อกี้ครูบอกว่าให้ถอดปริมาณออกมาด้วยปริมาณที่ใช้ในพวกนั้นที่ถอดมาบอกว่ามีเหล็กแผ่นมีเหล็กกล่องมีเหล็กเส้นเนี่ยเหล็กแผ่นใช้กี่แผ่นให้ใส่ไป หลังจากใส่ราคาเสร็จมาอันที่สามให้ไปหาราคาแต่ละตัววัตถุดิบมาหยอดใส่พอหยอดใส่เสร็จใช่ไหมอันที่สี่ก็คือเอาปริมาณคูณด้วยราคาที่หามาปริมาณที่ถอดจาก บี โอ คิว คูณแต่ละอันก็จะเห็นแล้วว่าไอ้ต้นทุนของบันไดอันนั้นน่ะมันต้นทุนเท่าไหร่คูณเสร็จก็บวกกันก็จะเห็นใช่ปะอันนี้คือการวิเคราะห์ ต้นทุนของการซื้อค่ะเขาวิเคราะห์กันแบบนี้เลยอย่างเราเป็นจัดซื้อเนาะเราก็ไม่รู้ว่า สูตรการผลิตเขาเป็นยังไง วัตถุดิบ raw mat เขาใช้อะไรกันแน่ เราก็แกะรอยจาก ตัวสินค้าแกะรอยจากแบบที่เขาดูเนาะ บางที่ เขาก็จะถอดแบบถอดอะไรมาให้เราดูถ้ามันเป็นงานแต่มันเป็นงานคนละประเภทเนาะถ้าเป็นงานก่อสร้างหรืองานอะไรมันจะมี บี โอ คิว มาให้เห็นว่าเฮ้ยงานก่อสร้างบ้านหนึ่งหลังมีมีอะไรบ้างประกอบเป็นตัวบ้านมีปริมาณเท่าไหร่และราคาเท่าไหร่ ซัพพลายเออร์จะทำมาให้ดูผู้รับเหมาจะทำมาให้ดูแล้วก็จะเห็นว่าเขา mark up กำไรเท่าไหร่มันก็จะมีกำไรบอกตรงนั้นอ่ะมันก็เป็นในคล้ายลักษณะนั้น อย่างเราอ่ะเราไม่รู้อ่ะซัพพลายเออร์เขาใช้อะไรผลิตบ้างเราก็มองด้วยตาว่าสินค้ามันคือแล้วแค่ประมาณคร่าวๆก็คือต้องต้องทำเป็นหนึ่งชิ้นก่อนนะไม่ใช่ทำเหมารวมที่เราซื้อเออเราซื้อสิบอันคุณจะทำเหมารวมทั้งสิบอันได้เราก็ทำแค่หนึ่งอันก่อนลองแตกดูหนึ่งอันเพราะหนึ่งอันเราเห็นต้นทุนของมันเป็นกลมๆเสร็จเราค่อยไปคูณสิบอ๋อต้นทุนมันประมาณนี้ อันนี้คือเป็นวิธีมาตรฐานวิธีสากลที่เขาใช้ทำกันคือถอด บอมถอด บี โอ คิว ออกมาถอดปริมาณออกมาหาราคาใส่แล้วเอาราคาปริมาณคูณกัน ก็จะเห็นต้นทุนแต่วิธีที่มันง่ายกว่านั้นสำหรับจัดซื้อเพราะเราไม่รู้สูตรการผลิตอะไรที่แน่นอนมันก็เป็นการประมาณการทั้งนั้น ใครเขาไม่มาบอกเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆในสูตรการผลิตของเขาหรือวัตถุดิบ raw mat ที่เขาใช้ขนาดนั้นไง ก็จะซื้อแค่ประมาณการ แล้ววิธีที่มันง่ายคือการหาคู่เทียบไง จะซื้อต้องมีคู่เทียบหลายๆรายกับการซื้อบันได เมื่อกี้ยกตัวอย่างบันไดเหล็กใช่ปะก็ต้องมีคู่เทียบหลายๆเจ้า เฮ้ย ส่งสเปคไป ฉันอยากได้บันไดนี้ ฉันอยากได้บันไดนั้นไปสัก สี่ห้า เจ้า สิบ เจ้าก็ได้ แล้วเขาส่งราคามา เราก็จะเห็นราคากลางแล้ว เฮ้ย เจ้านี้ บอก สามแสน เจ้านี้ สี่แสน เจ้านี้ สองแสนแปด เจ้านี้ สามแสนห้า เราเห็นราคาตรงกลาง เฮ้ย มันอยู่ในเล้ง สามแสนว่ะ มันอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเป็นราคากลางของจัดซื้อที่ทำแบบง่ายๆ คือคู่เทียบเนาะ อันนี้คือการวิเคราะห์ต้นทุนง่ายๆของจัดซื้อที่เอามาวิเคราะห์เลยก็คือคู่เทียบ แต่ถ้าจะให้แบบฟังดูมีน้ำหนักน่าเชื่อถือก็ต้องวิเคราะห์เหมือนอย่างที่ครูบอกไปแต่ต้นเนี่ยต้องวิเคราะห์แบบนั้น มันถึงจะเห็นภาพชัดเจน จัดซื้อก็ต้องทำงานลึกลงไปนิดนึงก็ต้องพอมีคนที่จะทำแบบนั้น ถ้าเกิดจัดซื้อมีคนเดียว ถ้ามัวมาทำแบบเนี้ย บริษัทนั้นไม่ได้ของไปใช้งานแน่นอน ดังนั้นมันก็ต้องมีคนด้วย ถ้าอยากจะให้จัดซื้อทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ก็ต้องมีกำลังคนให้เขา ก็ต้องมีองค์ความรู้ให้เขา งานจัดซื้อถึงจะมีประสิทธิภาพ อ่ะ อันนี้เป็นวิธีวิเคราะห์ต้นทุนที่คลาสสิกที่สุดที่จะซื้อใช้กัน ไม่ได้ยากเนาะ มีสองแบบเมื่อกี้วิเคราะห์ต้นทุนแบบคลาสสิกที่มีสี่ขั้นตอนที่ครูบอกไปตอนต้น แล้วก็อีกอันนึงคือการหาคู่เทียบ คุณก็จะเห็นราคากลาง อันหลังเนี่ยคือง่ายสุดเนาะ แต่ว่า ก็อธิบายเห็นภาพแบบวิเคราะห์ต้นทุนจ๋าเลยแบบอันแรกไม่ได้ แต่ก็เป็นวิธีที่มันทำให้จัดซื้อทำงานง่าย เพราะจัดซื้อก็ไม่รู้ต้นทุนที่แท้จริงของเขาว่าเท่าไหร่ มันก็เป็นการประมาณการอยู่ดี เอาเป็นว่าเนี่ยค่ะ คู่เทียบมันช่วยคุณได้ อะไรที่ทำช่วยบริษัทได้ก็ทำไปก่อนดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเนาะ ครูขอให้คุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้และผ่อนคลายกับสิ่งที่คุณทำ อันไหนไม่รู้ให้ขนขวายหาความรู้เพื่ออัพให้ตัวเองเติบโต เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันอยู่แล้ว เราหายใจไปอยู่ทุกวัน เราจะใช้ความสามารถตัวเองแค่ ยี่สิบ หรือ ห้าสิบ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ลมหายใจเหมือนกัน ดังนั้นมุ่งสู่ตัวท็อป ตัวท็อปได้ผลตอบแทนมากกว่าตัวฐานครูบอกคุณได้เลย ไม่จริงค่ะ ยิ่งสูงยิ่งหนาว ไม่จริงในที่ครูทำงานมา ยิ่งสูงยิ่งดีค่ะ สำหรับครูเนาะ ครูขอให้คุณเป็นคนที่เรียนรู้ แล้วเอาสิ่งที่ครูบอกคุณเนี่ยไปช่วยบริษัท ต้องการอัพความรู้ให้มันมากกว่านี้ก็ลงทุนกับตัวเอง ลงทุนกับการเรียนเนาะ ทักไปหาครู ครูอยากเรียนคอร์สนั้นคอร์สนี้ เดี๋ยวครูส่งคอร์สออนไลน์ให้คุณดู ครูมีเว็บไซต์ที่คุณจะเข้าดูได้ง่ายๆเลย ก็เรียนในแอปสีฟ้ากลุ่มลับเนาะ เรียนตลอดชีพลงทุนครั้งเดียว ครูขอให้คุณเป็นคนที่โชคดีแล้วผ่อนคลายอย่าซีเรียส จนกลายเป็นเครียด อย่าจริงจังเนาะ จนกลายเป็นเครียดมากนักชีวิตนึงเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ขอให้คุณสนุกกับการทำงาน แล้วก็ขอให้คุณตั้งใจโฟกัสกับมัน แต่ก็ผ่อนคลาย ขอให้คุณโชคดีมากๆ จากใจครูธัญญาค่ะ